คือม้วนสองฝั่งนะฮะ
ให้ดึงยังไง
แน่น ดูวิธีต่อสายไฟครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ นะเขาเรียกอะไรมีภาษาเป็นยางอะไรเนี่ย
อันนี้ ข้าวหดนี่นะ
เรียกท่อหดอ๋อแล้วใช้ลนไฟใช่ไหม ก็จะเคลือบ นี่วิธีทำก็คือปอก ต่อทีละเส้นนะเพื่อความปลอดภัย นี่ครับ แล้วก็ม้วน สองด้าน บางคนจะจับมาประกบกันแล้วก็หมุนเลยนะไม่ work ใช่ไหมอย่างนั้น
มัน สามารถขายได้
ที่เขาจะมาประกบคู่แล้วก็ปั่น นี่ช่างไฟเขาต้องปั่นกันอย่างนี้นี่ บิดเกลียวสวนกัน เกลียวสวน ดึงไม่หลุดนี่แน่นอน แน่นดึก แล้วก็เอาท่อหด ใส่ใช่ไหม ล้นด้วยไฟ นี่สูตร เรียกท่อหดนะครับ จะกลายเป็นฉนวนไปในตัว ไม่ต้องใช้เทป
ต้องใช้เหมือนเดิม
ใช้ไหม
ใช่
อ๋อใช้ด้วย
เผื่อบางที
อ๋อ
ทองแดงมันอาจเล็ดลอดออกมาเรามองไม่เห็น
รั่วใช่ อ๋อแต่ว่าควรจะ
ต้องพันไว้
พันด้วยเทปอยู่ดีเพื่อความปลอดภัย ดังนั้นเทปมีประโยชน์แน่นอนนี่เทปดำ เทปพันสายไฟ ต้องเริ่มจากพันแยกเส้นก่อนใช่ไหม
ใช่
แล้วเดี๋ยวค่อยพันรวมนะ นี่พันทีละเส้นก่อนครับ
ถ้าเป็นปลายมันจะคมไง มันจะอาจ
อ๋อ บางทีมันจะ
บาดมาทะลุได้
ปลายลวดปลายทองแดง พันไป 2-3 รอบ เรียกเทปพันสายไฟ โปรดติดตามว่าเขาจะดึงขาดหรือว่าจะปันไปเลยโปรดติดตามดึงครับ <laughs> แล้วก็พันอีกเส้นหนึ่ง พื้นฐานการต่อไฟ เอาใช้กันได้ ปลอดภัยคนใส่รองเท้า หนังไว้อย่ายืนกับพื้น แล้วก็พันเก็บใช่ไหม แล้วก็พันเทปเก็บสาย
เผื่อเรามองไม่เห็นเผื่อตัวมีดบาด
เป็นการฉนวนไปอีกทีเป็นฉนวน เพราะนี่มันมีฉนวนอยู่เนี่ย กันฉนวนชั้นนอกอีกที ปลอดภัยไว้กรอน
Electric Man แต่เอกมองดูแล้ว น่าจะซึกซักซึกซักเลย
นะฮะ ช็อตแหละเมื่อกี้ลองดูตรงนั้นอะเครื่องอะ
นะ
แต่แขวนอยู่เสียบไปใช้ได้ไดเวอร์ แต่พอลงน้ำปุ๊บตัดเหมือนเดิม <laughs> ไดเวอร์ นี่พูดถึงไดเวอร์ไม่มีอะไร เรียบร้อยไฟ